ก็วันนี้เราจะมาทำโลโก้ช่องกันนะครับ โอเค เอาชื่อช่องก่อน ที่ช่องที่ผมยกมาวันนี้จะเป็น faster นะครับ เพื่อนผมเองนะครับ โอเค ไปหาฟอนต์ ก็ทำง่ายๆ ทำแบบเรียบๆไปเลยนะฮะ มันน่าจะชอบ มั้ง เอิ่ม ที่ผมเล็งไว้ก็มีอยู่ไม่กี่อันนะฮะ อันนี้ก็เท่นะ อันนี้ก็เท่ เท่ เท่หมดเลย อันนี้ก็ได้มั้ง ได้แหละ ทำให้มันเอียงๆหน่อยนะ โอเค ผมมาอีกอันหนึ่ง faster นะฮะ ก็ต้องมี faster นะฮะ อ่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอเค แล้วก็ไปเอาฟอนต์อันเดิมนะฮะ อันนี้ใช่ไหม หรืออันนี้วะ ใช่ อันนี้แหละ ได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เอียงอีกสักหน่อย โอเค ได้แหละ โอเค ได้แล้วกัน ล็อกไว้ก่อน อย่าให้มันขยับ แล้วก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ชื่อช่องไม่ใช่มีแค่ faster นะครับ เอ้ย เดี๋ยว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  ปรับอันใหญ่ก่อน เดี๋ยวลากไม่ติด มีคำว่า อีอีด้วย อุ้ย เสียงรถผ่าน ก็ไปเอาฟอนต์อันเดิมนะฮะ ให้มันเหมือนเหมือนกัน ดีหรือเปล่าอย่างนี้ ไม่รู้สิ อย่างนี้ดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายๆ เสร็จง่ายๆอย่างนี้เลย ก็ ก็ใช่ไง เออ อืม อะไรต่อ อืม ทำให้มันแบบ สาม ดี ไหม ไม่อะ ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวนะ อืม ใส่ดีหรือเปล่า เอิ่ม ไม่เอาดีกว่า อย่างเงี้ยเออเรียบเรียบง่ายดี แล้วก็ เป็นพื้นหลังแบบนี้แล้วก็เซฟ โอเค